โอ้นี่นี่นี่เขาจะเป็นหอยแล้วก็ตากแดด
มุยกระป๋อง ใครมาเที่ยวกัมพูชานะคะ เราจะเห็นเยอะมากเลยนะคะ ก็คือหอยตากแบบนี้ค่ะ
อ่า
ទឹកជ្រលក់មួយដែរ
มาค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวกัมพูชาต้องมากินหอยตากนี่แหละค่ะ
จุ่มเรียบซัว
จุ่มเรียบซัว
ลีฮา
รีห้า
ลีฮาปนมัน
មួយកំប៉ុងពីរពាន់
มวยกับปองปีเปิ้ล
อ๋อสองพันใช่ไหม
ใช่เหรอใช่ไหม มวยกับปองปีเปิ้ลอ๋อสองพันโอ้นี่นี่นี่
นี่เหรอ สองพัน
เขาจะเป็นหอยแล้วก็ตากแดด
มุยกระป๋อง ใครมาเที่ยวกัมพูชานะคะ เราจะเห็นเยอะมากเลยนะคะ ก็คือหอยตากแบบนี้ค่ะ
อ่า
ទឹកជ្រលក់មួយដែរ
โอ้นี่มันจะเป็นหอยแบบนี้อ่า
มุย มุยกระป๋อง
យកណាបងយកហើយក៏យកអាមេរិក
อ๋อเอาเอาแบบเอาแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เผ็ด
ฮ่า
ห่าน
ฮาก็คือเผ็ดนั่นเองเดี๋ยวให้พี่เขาก่อนให้พี่เขาก่อนเขาขายกันแบบตากแดดอย่างนี้นะ
ใช่
มันเป็นหอยหอยเอ่อมาจากน้ำจืดนะครับ
นี่
เป็นหอย
เรียนห่าน
ฮ่า โอ้นี่แถมให้ด้วยอ๋อกุญจรัน
อากุนจรานขอบคุณค่ะ
ចាអរគុណ
อากุ
อ๋อกุล
น
ជម្រាបលា
โอ้ยนี่ได้มาแล้วอ๋อนี่มันเป็นแบบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นหอยอะไรมีใครรู้บ้าง
ต้นเลสาบ อ๋อเป็นหอยมาจากต้นเลสาบ
อ๋อ หอยมาจากต้นเลสาบเลย
นี่นี่อันนี้อันอันอันฮา
នឹងម្រេច
เมล็ด
ម្រេច
เมล็ดอ่า กัมพูเชียริฮา
ចាចាចាកម្ពុជាលះហា
เรียฮา
ริฮา อ่า
เดี๋ยวมาลองกินดู เขาตากแดดแบบแดดจัดๆเลยนะ นี่ ทุกคนมีใครรู้บ้างมันคือหอยอะไร มาดู
มีมีใครรู้บ้างคอมเมนต์หน่อย
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันเป็นหวานหวานอืม
เป็นยังไง นี่ครับมีใครรู้บ้างครับว่ามันคือหอยอะไรคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยอืมอุ้ยดาวกินเพลินเลย
กินเพลินมาก
เดี๋ยวผมมาให้ดูนะนี่เขาจะเป็นหอยแบบนี้มีพี่ๆคนกัมพูชาคนไหนชอบกินแบบนี้บ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยหรือใครเป็นคนกัมพูชาดูอยู่กดบวกหนึ่งมาหน่อยครับ
ต้องทำยังไง แขวสิแตกวะเธอ
<laughs> มาลองให้กินให้ดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดูหน่อยเออ เออนี่นี่ให้น้องกินให้ดูอ๋อนี่ อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้เหรอ
ยังไงอ่ะ เอาอีกเอาอีกเอาเอา
อ๋อ รู้แล้ว
เอาอีก ยังไงอ่ะ
โอ้ย รู้แล้ว
<laughs>
อืม รู้แล้ว
จำไงอ่ะ
นี่
มันมีสูตรไหม
ใช่
เขาทำไง
เอาเอาเข้าตรงนี้นะ
อ๋อ
เอาตูดเข้าเนี่ย ตูดเข้าปาก นี่
เป็นไง
นี่
เฮ้ย
ได้อยู่ หืม เป็นอีกหนึ่งเมนูนะ ที่มาเที่ยวกัมพูชาแล้วเห็นคนขายเยอะมากเลย
เออนี่ดาวนะเดี๋ยวแกะเปลือกมันใส่นี้
เธอลองดู มักหอยบอ
มัน มักยุอันหอยนี่
มักดูหรือมักกัด
มักทั้งสอง <laughs> อันกัน อืมพอแล้ว
ออกบ่บอแขวออก
อืม
เหมือนเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ใช่เขาไม่ได้เอาไปคั่วอะไรนะเหมือนเขาตากแดดไว้เฉยนี่เห็นไหมขายดีมาก
อืม เนี่ย
อืมต้องฝึกอีกนานเลยแหละกว่าจะช่ำชอง นี่มันจะเป็นตัวขาวอย่างนี้ อืม
เขาว่าเธอสิเบิดทุงนะแขวห่อหลน <laughs> กินบ่เป็นคนกัมพูชาดูอยู่แกะยังไงมีใครรู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยพี่ลุงกัดถูกไหม
ถูกออกสามตัวรวดเลยเนี่ย
เหรอ
อืม เริ่มช่ำชองแล้วเฮ้ยกินไปกินมาก็เผื่อนะดาวนะ
ผู้ช่ำชองในการกินหอย
เนี่ย เอาตัวนี้ไม่มีตัว
รสชาติมันจะมีความเผ็ดความเค็มนะคะทุกคน
มันมีสองรสเลือกได้
เหมือน ใช่ มันเหมือนเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็กัดแล้วก็มันก็จะได้รสชาติอันที่เขาปรุงเลย
อืม กัดแรงก็แตกนะ <laughs> ต้องกัดเบาๆ